อ่ะโอเคนะครับเนาะวันนี้เราจะมาเรียนรู้หัวข้อนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับเนาะแล้วก็เป็นหัวข้อที่นักเรียนสามารถที่จะพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันก็คือเรื่องของสัญลักษณ์ความปลอดภัยในการปฏิบัติงานช่างนะครับเนาะสัญลักษณ์ในการทำงานช่างเนี่ยมันมีหลักๆอยู่เลยนะครับเนาะมันจะมีหลักๆอยู่ที่ประมาณ4สัญลักษณ์แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของงานสัญลักษณ์นั้นนะครับเนาะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายที่นักเรียนควรรู้ก่อนนะครับเนาะเครื่องหมายที่นักเรียนควรรู้อันนี้ในหนังสือเรียนไม่มีใครจะจดก็ได้หรือไม่จดก็ได้นะครับเนาะมันมีในใบงานเหมือนกันนะครับเนาะนักเรียนเลือกที่จะจดหรือไม่จดก็นักเรียนก็ลองพิจารณาเอานะครับหรือว่าใครจะแคปหน้าจอไว้อ่านตอนสอบก็ได้นะฮะอันนี้หนังสือเรียนไม่มีแน่นอนนะครับเนาะ4สัญลักษณ์ที่นักเรียนควรรู้จักก่อนที่เราจะไปทำงานช่างนะครับเนาะคือเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ของเครื่องมือเครื่องใช้นะครับเนาะ หนึ่งเลยนักเรียนควรน่าจะได้เรียนเนี่ย น่าจะเคยได้ยินนะฮะมอกนะครับเนาะเขาเรียกมาตรฐานอุตสาหกรรมนะมอกเนี่ยคือถ้าหากว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเนาะหรือ ส่วนใหญ่มันจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยควรที่จะได้รับมาตรฐานมอก เพราะว่ามาตรฐานมอกเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ประเทศไทยนะเป็นคนสร้างเป็นคนรับรองว่าโอเควัสดุอุปกรณ์ที่เรากำลังซื้อมาใช้อยู่เนี่ยนะเนาะมันผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยละดังนั้นถ้านักเรียนซื้อของที่ไม่มีมาตรฐานหรือไม่มีมอกเช่นปลั๊กพ่วงนักเรียนปลั๊กพ่วงไข่มามีมอกนี่อันตรายนะลูกเพราะว่าถ้ามันเกิดการดูดการช็อตเกิดขึ้นได้เนี่ยนักเรียนอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากคนที่เขาผลิตได้แต่เมื่อไหร่ที่มันมีมอก นะเนาะ เราชอบเรียกว่ามอกเนี่ยมีมอกเนี่ยนะฮะเนาะมีมอกเนี่ยนะฮะเนาะเราก็สามารถที่จะไปเรียกร้องค่าเสียหายต่อผู้ผลิตได้ถ้าหากว่าเกิดจากความบกพร่องของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆเรามาดูนะครับเนาะสัญลักษณ์ที่1นะฮะเนาะมอกอันที่1เขาเรียกว่ามาตรฐานทั่วไป นะเรียนจำนะลูกนะฮะออกข้อสอบด้วยนะครับเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่นักเรียนควรจะรู้ด้วยในชีวิตประจำวันนะครับเนาะมาตรฐานทั่วไปนะฮะจะมีลักษณะนะฮะรูปร่างก็คือเป็นสีน้ำเงินนะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเข้มๆนั่นแหละนะครับเนาะจะเป็นเครื่องหมายบวกนะเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็จะมีกรอบสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเนาะ กรอบสี่เหลี่ยมรอบอีกทีหนึ่งนะครับเนาะอันเนี้ยเขาเรียกว่ามาตรฐานทั่วไปอันนี้คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเห็นไหมก็ต้องมีนะฮะผลิตภัณฑ์อาหารก็คือหมายถึงว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำเขาเรียกว่าน้ำร้อนนะครับเนาะกาต้มน้ำร้อนอะไรเงี้ยวัสดุก่อสร้างวัสดุสำนักงานเช่นโต๊ะเก้าอี้โต๊ะนักเรียนที่นักเรียนกำลังนั่งเนี่ยมันก็มีนะมาตรฐานมอกลูกนะครับเนาะรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเนาะก็ควรที่จะมีมาตรฐานมอกอันแรกคือมาตรฐานทั่วไปเป็นสี เป็นสีน้ำเงิน ไม่มีวงกลมล้อมรอบ ต่อมาอันที่สองเป็นสีดำแล้วมีวงกลมล้อมรอบ อันนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานบังคับ มาตรฐานบังคับหมายความไง หมายความว่าเป็นมาตรฐานที่เขารับรองผลิตภัณฑ์นะฮะเนาะ ซึ่งเป็นไปตามที่กำหนดเพื่ออะไร เพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะ เพื่ออะไร เพื่อความปลอดภัยและป้องกันความเสียหายต่อผู้บริโภค เห็นไหม อย่างที่ครูบอกไง ว่าถ้าเราซื้อของที่ไม่มีมอก. แล้วมันเกิดความชำรุดเสียหาย แล้วเกิดผลกระทบต่อตัวเรา เราไม่สามารถที่จะเรียกร้องต่อผู้ผลิตได้ เมื่อมันมีมาตรฐานนะครับ อันเนี้ยสีดำ สีดำแล้วเป็นวงกลม ดังนั้นจำไว้เลยว่าถ้าเป็นสีดำแล้วเป็นวงกลมมันคือบังคับ เมื่อมันบังคับส่วนใหญ่จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นไม้ขีดไฟ เห็นไหม ไม้ขีดไฟก็ต้องมีมอก.นะลูก เพราะว่ามันเกิดปัญหาต่อเราได้นะ สายไฟ ปลั๊กพ่วงนะฮะเนาะ ผงซักฟอก เห็นไหมนะ ผลิตภัณฑ์เหล็ก หรือของเล่นเด็ก รวมไปถึงหมวกกันน็อก เห็นไหม จะต้องมีมาตรฐานบังคับ ซึ่งจะเป็นสีดำนะเนาะ เป็นสีดำแล้วมีวงกลมล้อมรอบอีกทีหนึ่ง อันนี้คือมาตรฐานอันที่สอง ต่อมามาตรฐานอันที่สาม เป็นมาตรฐานเครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านเรื่องของสิ่งแวดล้อม จะเป็นรูปตัว S สีเขียวนะครับเนาะ แล้วก็เขียนคำว่าสิ่งแวดล้อมนะครับเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นั้น ได้ความรับรองแล้วว่า อันเนี้ยถ้าเราซื้อไปเนี่ยมันจะรักโลกนะ คือมันจะประหยัดพลังงานเอยนะครับ อย่างเช่น ตู้เย็นเนี่ยมันจะไม่ปล่อยสาร CFC ก็คือสารที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนน่ะนะครับเนาะ หรือว่าเครื่องปรับอากาศก็คือแอร์ของเราเนี่ยนะครับเนาะ อาจจะต้องได้รับเครื่องหมาย S สิ่งแวดล้อม คือมันอาจจะประหยัดพลังงานก็ได้นะครับเนาะ อันนี้คือเครื่องหมายอันที่สามนะครับ ต่อมาเครื่องหมายอันที่สี่ วันนี้คลิปนี้ค่อนข้างจะนานนะลูก ตั้งใจฟังนะ เพราะมันสำคัญนะครับเนาะ เครื่องหมายอันที่สี่เนี่ย เครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านนะฮะ เรื่องของความเข้ากันทางแม่เหล็กไฟฟ้า อันนี้นะฮะสำคัญเลย ส่วนใหญ่จะเป็นโทรศัพท์มือถือ เนื่องจากว่ามันจะต้องรับคลื่นความถี่สัญญาณ รวมไปถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์นะลูกนะครับเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโทรศัพท์มือถือ โทรสาร อันนี้ไม่ค่อยใช้แล้วนะ เครื่องรับส่งวิทยุนะครับเนาะ เครื่องมือทางการแพทย์ รวมไปถึงเครื่องสำรองไฟฟ้า อันนี้จะต้องได้รับมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะมันมีการนำวงจรไฟฟ้าเข้ามาในเครื่องมือที่เราต้องใช้ ดังนั้นจะต้องผ่านมาตรฐานตัวนี้ด้วยนะเนาะ จะเป็นรูปตัว S สีชมพูนะลูก รูปตัว S สีชมพู แล้วก็จะมีตัวอักษรก็คือมีตัว E ตัว M แล้วก็ตัว C นะฮะเนาะ ตอนนี้มี 4 มก. นะ 1 คือทั่วไปสีน้ำเงินไม่มีวงกลม 2 คือบังคับสีดำมีวงกลม 3 สิ่งแวดล้อม S สีเขียว มีคำว่าสิ่งแวดล้อมตรงกลาง และ 4 คือแม่เหล็กไฟฟ้า S สีชมพู มีตัวอักษรคือ EMC นั่นเองนะครับเนาะ ต่อมานะครับเนาะ อันเนี้ยนะครับเนาะ หัวข้อนี้หัวข้อสำคัญเลยนะครับเนาะ หัวข้อเรื่องของสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานช่าง อย่างที่คุณครูบอกนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กัน นักเรียนเนี่ยเคยเห็นสัญลักษณ์พวกนี้มาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ แต่ไม่เรียนไม่รู้ความหมายนะฮะ ไม่รู้ความหมาย หรือไม่รู้ว่าเขาต้องการที่จะสื่อถึงอะไร หลักๆนะลูก หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 สี จำให้ดีนะลูกนะ หลักๆมี 4 สี และมีทั้งหมด 3 รูปทรงเรขาคณิต อันแรกเลยคืออันเนี้ยเห็นบ่อยมาก ตามท้องถนนนักเรียนก็เห็น แต่อันเนี้ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานช่างนะลูกนะครับเนาะ นะฮะ เป็นรูปวงกลม สีแดง มีเครื่องหมายขีด มันหมายความว่าห้าม ห้าม คือหยุดนะ ห้ามคือหยุด หรือมันอันตรายนั่นแหละนะ ห้ามนะ อย่างเช่น ห้ามอะไร ห้ามนั่นห้ามนี่อย่างเงี้ย ในหนังสือเรียนนักเรียนมีไหม หนังสือเรียนนักเรียนมีนะลูกนะครับเนาะ อยู่ในหนังสือเรียนนะครับเนาะ หน้าที่ 58 นะครับเนาะ หนังสือเรียน 58 เนี่ย เห็นไหมนะครับ ในหนังสือเรียนเนี่ย มันผิดนะ ทำไมครูถึงบอกว่าผิดนะครับเนาะ เนื่องจากว่ามันบอกไม่หมดลูก มันบอกไม่หมด มันบอกแค่สี แล้วมันบอกแค่ว่าสีแดงคือหยุด แต่มันไม่บอกว่ารูปทรงเรขาคณิตมันคืออะไรนะครับเนาะ หนังสือเนี่ยมันจะผิดอยู่ตรงสีแดงคำว่าหยุดนี่แหละนะครับเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย ยกตัวอย่างอ่ะ เขาผิด เพราะว่าสีแดงหยุดต้องเป็นวงกลม ต้องเป็นวงกลมนะลูก จำไว้เลยว่า ถ้าเป็นเครื่องหมายวงกลมแล้วขีดคาด หมายความว่ามันต้องหยุด มันอันตรายละนะครับ ส่วนใหญ่จะให้เป็นสีแดง ไม่ใช่ส่วนใหญ่ละ เขาจะบังคับเป็นสีแดง ต่อมาเครื่องหมายสามเหลี่ยม แล้วก็มีสีดำเป็นขอบนะ สามเหลี่ยมสีดำเป็นขอบนะครับเนาะ สามเหลี่ยมสีเหลือง แล้วก็สีดำเป็นขอบ คือเตือน เตือนให้ระวังนะฮะ เตือนให้ระวัง ในหนังสือเรียนน่ะ เห็นไหม เขามีกันนะ ระวังไฟฟ้าแรงสูง เห็นไหม ก็มีรูปสายไฟฟ้าฟาดนะครับเนาะ หรือว่าในหนังสือเรียนนักเรียนอาจจะเห็นชัดกว่านะครับเนาะ นะ เป็นรูปคน รูปคนแล้วก็เป็นรูปหัวกะโหลกอ่ะ เป็นกากบาท คือระวังเรื่องของสารเคมีอันตราย เห็นไหม ดังนั้นสีเหลืองจำไว้เลยว่าเขาเตือนให้ระวัง แดงคือหยุด แดงวงกลม หยุด สามเหลี่ยมเหลือง ขอบดำ คือเตือนให้ระวัง ต่อมาสีอันที่สามคือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นเครื่องหมายวงกลมนะ เป็นรูปวงเรขาคณิตแต่เป็นวงกลมนะครับเนาะ เป็นสีบอกให้บังคับให้ปฏิบัติ คือคุณต้องทำ ถ้าไม่ทำมันจะเกิดอันตราย เช่นในตัวอย่างนะครับ <coughs> เห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่าเป็นหน้ากากใช่ไหม ก็คือให้สวมหน้ากากนะเนาะ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับเนาะ หรือว่ามีรูปสวิตช์เนี่ยให้ปิดวงจรไฟฟ้าก่อนเนี่ยนะฮะ ควรนะ เขาบอกว่าสีน้ำเงินคือการบังคับลูก บังคับให้ทำเพื่อให้ปลอดภัย โอเคนะ ต่อมาสีเขียว สีเขียวรูปทรงเรขาคณิตจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า บางทีอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ให้ยึดว่าเป็นสีเขียวนะ สีเขียวนักเรียนจำไว้เลยว่ามันคือหนทางแห่งความปลอดภัย อย่างเช่นนักเรียนนึกออกไหม เวลาเราไปห้างสรรพสินค้าหรือไปโรงพยาบาล ถ้าเห็นป้ายสีเขียวเขาจะเขียนว่าทางหนีไฟ เห็นไหม มันคือสีแห่งความปลอดภัย ดังนั้น ถ้าเราไปตามสีนั้น หรือทำตามสีนั้น มันจะปลอดภัย โอเคนะ แสดงถึงสภาวะของความปลอดภัย เป็นสีเขียวรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเนาะ อ่ะ มาดูสไลด์นี้ <coughs> สไลด์นี้เป็นสไลด์สรุปที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ หนึ่งเลย สีแดงนะ แดงคือหยุด คือห้ามนะครับเนาะ คือหยุดห้ามทำ ต้องไม่ทำนะครับเนาะ มีสัญลักษณ์เป็นแถบวงกลมนะครับเนาะ พร้อมกับแถบเฉียงสีแดง เห็นไหมนะครับเนาะ ในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าห้ามใช้รถยก ห้ามใช้น้ำดับไฟ ห้ามสวมรองเท้าแตะนะครับเนาะ อันนี้คือห้าม สีแดงวงกลม มีขีดคาด ต่อมาสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นแหละ คือบังคับ ต้องทำ บังคับให้ปฏิบัตินะฮะ อย่างในรูปเห็นไหม บังคับให้สวมหมวกนิรภัย บังคับให้ใส่รองเท้านิรภัย บังคับให้สวมถุงมือนิรภัย นี่คือการบังคับ ถ้าไม่ปฏิบัติถือว่าผิด โอเคนะ ต่อมาสีเหลือง สีเหลืองเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ขีดขอบเป็นสีดำนะ คือเป็นการเตือนให้ระวังว่ามันจะมีอันตราย เช่น เห็นไหม ไฟฟ้าแรงสูงก็จะมีรูปสีเหลืองแล้วก็มีสายฟ้าฟาดนะครับเนาะ หรือรูปคนล้มก็คือระวังลื่นล้ม เห็นไหม แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นสัญลักษณ์อันสุดท้ายเนี่ย คือเครื่องหมายตกใจ นะเครื่องหมายตกใจหรือนะครับเนาะเป็นเครื่องหมายคือระวังมันอันตรายนะระวังว่ามันอันตรายนะครับเนาะต่อมานะครับเนาะอันที่3อันที่4นะครับคือสีเขียวนะอย่างที่ครูบอกเนาะสีเขียวรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเนาะคือสภาวะแห่งความปลอดภัยนะนักเรียนจะเห็นว่าเอ๊ะเป็นสีเขียวแล้วก็ทางในเป็นเครื่องหมายบวกก็คือพยาบาลก็คือเป็นการปฐมพยาบาลเห็นไหมทางหนีไฟอย่างเงี้ยนะครับเนาะหรือโทรศัพท์ฉุกเฉินนั่นคือถ้าเราเห็นสีเขียวเมื่อเราต้องการหาความช่วยเหลือเนี่ยไปหาสีเขียวนะครับเนาะและอีกอันนึงที่หนังสือเรียนไม่ได้บอกแล้วก็มันผิดด้วย นะคือสีแดงที่เป็นสีแดงรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของอัคคีภัยในหนังสือเรียนน่ะนักเรียนมันผิดนะลูกนะตรงเนี้ยมันผิดนะมันผิดนะ ในหนังสือเรียนเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วมันบอกว่าแดงหยุดมันผิดลูกจริงๆแล้วมันต้องเป็นวงกลมสีแดงขีดคาดนั่นคือหยุดหรือห้ามนะเนาะถ้าเป็นสีแดงแล้วมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือเครื่องหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปกรณ์อัคคีภัยคือไฟไหม้นะครับเนาะนะอย่างเช่นบันไดหนีไฟอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาจะเอาป้ายสีแดงตรงเนี้ยติดไว้ตรงนั้นที่สีแดงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของอัคคีไฟ อัคคีภัยนะไฟไหม้นั่นแหละนะครับเนาะบันไดหนีไฟอยู่ตรงนี้นะครับเนาะหรือสายดับเพลิงอยู่ตรงนี้นะครับเนาะหรือจุดที่ กดกดกริ่งอะนะเรื่องเหตุไฟไหม้อะนักเรียนเห็นอาคารสีอาคารเฮากับอาคารมัธยมอะมันจะมีกริ่งนะเนาะนะมันก็จะมีป้ายสีแดงๆอะติดอยู่นะครับเนาะว่าจุดเนี้ยคือเป็นจุดที่เราสามารถที่จะแจ้งเหตุว่ามีเกิดการไฟไหม้ได้ก็คือกดออดแดงนั่นแหละนะครับเนาะดังนั้นนะฮะถ้าเป็นรูปทรงวงกลมวงกลมสีแดงคือห้ามวงกลมสีฟ้าหรือสีน้ำเงินคือบังคับสามเหลี่ยมสีเหลืองคือเตือนให้ระวัง สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเขียวคือปลอดภัยนะเนาะปลอดภัยนะแล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดงคือเรื่องของอัคคีภัยไม่จบเพียงเท่านี้ครับผมนะต่อมาเรื่องของแถบ เรื่องของแถบนักเรียนก็เห็นบ่อยมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า แล้วบางทีเขาก็ใช้ผิดด้วยนักเรียนนะครับเนาะเรื่องของแถบสีแถบสีหรือเครื่องหมายความปลอดภัยอันนี้นะครับเนาะนักเรียนเนี่ย เห็นบ่อยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะช่วงนี้นักเรียนอาจจะเห็นนะกั้นที่กาดหรือตลาดอะไรเงี้ยตลาดหรือกาดหรือแบบ สถานที่ต่างๆนะครับเนาะนะส่วนใหญ่แถบเนี่ยจะมีความกว้างขนาดเท่ากันแล้วมันจะเฉียงทั้งหมด45องศานี่คือหลักที่ถูกต้อง แถบแรกนักเรียนสีมันจะล้อไปกับเครื่องหมายเมื่อกี้นะลูกเมื่อเครื่องหมายเมื่อกี้มีสีแดงมีสีเหลืองมีสีเขียวมีสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะมันจะล้อกันเลยถ้าเป็นแดงดำนักเรียนจำได้ไหมแดงดำคืออะไร คือบอกว่ามันอันตรายนะเนาะดังนั้นเครื่องหมายแถบเหมือนกันเลยนะครับเนาะถ้าเป็นอ่ะพูดผิดเหลืองดำนะครับเนาะเหลืองดำเนี่ยเครื่องหมายเนี่ยคือเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยที่แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันอันตรายนะระวังด้วยมันอันตรายนะเนี่ยคือเหลืองดำ อันที่สองแดงขาว แถบแดงขาวเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นเขตหวงห้ามเห็นไหมมันเหมือนกันเลยเหมือนกับวงกลมสีแดงเมื่อกี้ใช่ไหมคือการหยุดใช่ไหมนะครับแถบแดงขาวเนี่ยคือเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยที่แสดงถึงเขตหวงห้ามหรือเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผจญเพลิงคืออาจจะเป็นพื้นที่ไฟไหม้ก็ได้ที่เขาจะเอาไปกั้นตรงนั้นโอเคนะครับเนาะต่อมาแถบที่3นะคือแถบสีขาวน้ำเงินหรือขาวฟ้าคือเครื่องหมายความปลอดภัยเพื่อบังคับให้ปฏิบัติคือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณต้องปฏิบัติตามที่เขาระบุในพื้นที่นั้นๆนะอะไรเงี้ยนะครับเนาะคือสีฟ้ากับสีน้ำเงินและสีเขียวคือแสดงถึงพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันปลอดภัยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเห็น นะครับเนาะเพราะว่าเขาไม่ค่อยเอามาใช้อ่ะนะเพราะว่าอ๋อรู้เรารู้โดยปริยายว่าอ๋อมันไม่ใส่อะไรอ่ะแสดงว่ามันน่าจะปลอดภัยแหละนะครับเนาะก็เป็นสีเขียวนะครับเนาะนี่คือเรื่องของเครื่องหมายนะครับเนาะย้ำอีกทีนึงจำได้ไหมเอ่ยนะครับเนาะตั้งแต่เรื่องของมกสีมกใช่ไหมสีฟ้าหรือสีน้ำเงินคือ เครื่องหมายบวกสีฟ้าหรือสีน้ำเงินไม่มีวงกลมล้อมรอบคือทั่วไป นะครับเนาะสีดำมีวงกลมล้อมรอบคือบังคับ S ตรงกลางสิ่งแวดล้อมคือเครื่องหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมหมายความว่าวัสดุสิ่งของที่เราซื้อมาตรงนั้นอ่ะมันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับเนาะแล้วก็ S ตัว E M C สีชมพูคือเครื่องหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้าโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะครับเนาะสัญลักษณ์สีนะครับสัญลักษณ์สีก็จะมีอยู่4สี4สีแล้วก็มี3เครื่องหมายนะมี3เครื่องหมายใช่ไหมมี3รูปทรงเรขาคณิตอะลูกนะครับเนาะแดงแดงวงกลมคือห้ามฟ้าวงกลมคือบังคับสามเหลี่ยมเหลืองคือเตือน สี่เหลี่ยม เขียวคือปลอดภัยแล้วก็สี่เหลี่ยมแดงคืออัคคีภัยจำง่ายๆมี5อันนะครับเนาะ แดงวงกลมคืออะไรเอ่ยตึ๊ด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 ห้ามนะครับเนาะแดงฟ้า วงกลมคืออะไรบังคับ เขียวสี่เหลี่ยมคืออะไรปลอดภัย สามเหลี่ยมเหลืองคืออะไรอันตรายแล้วก็สี่เหลี่ยมแดงคืออะไรอัคคีภัยจบโอเคนะแถบสีเหมือนกันเลยนะครับเนาะเหลืองดำคืออันตราย นะขาวแดงคือห้าม นะห้ามหรือเกิดเหตุไฟไหม้นะครับเนาะ ขาวฟ้าคือควรบังคับให้ปฏิบัติตามแล้วก็เขียวขาวคือมันปลอดภัยนั่นเองโอเคนะครับเนาะวันนี้ก็มาเรียนรู้นะหลักจริงๆจังๆนะครับเนาะในเรื่องของงานช่างนะครับเนาะซึ่งเป็นครูว่าเป็นเนื้อหาที่ คลิปเนี้ยเป็นเนื้อหาที่นักเรียนพบเห็นเหมาะมากที่สุดนะครับเนาะแล้วก็สามารถที่จะนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากที่สุดละในเรื่องของเครื่องหมายในการใช้งานนะครับเนาะดังนั้นเดี๋ยวไปทำคลิปทำใบงานด้วยนะครับเนาะเป็นการจับคู่นะครับรูปภาพกับข้อความนะครับเนาะรูปภาพกับข้อความนะครับเนาะดังนั้นก็อ่านให้ดีด้วยนะครับเนาะบางทีมันอาจจะมีคำเล็กๆน้อยๆที่ เกี่ยวข้องหรือสอดคล้องกันนะถ้าเป็นแถบเนี่ยก็จะมีคำว่าแถบขึ้นต้นนะข้อความอ่ะแถบแสดงถึงอันตรายแถบแสดงถึงเขตหวงห้าม แถบแสดงถึงบังคับให้ปฏิบัติหรือว่าแถบแสดงถึง <coughs> สภาวะปลอดภัยอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ดู ใบงานดีๆแล้วก็จับคู่แล้วก็กด finish นะมันก็จะบอกคะแนนแล้วก็แคปหน้าจอตรงนั้นมาส่งคุณครูด้วยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับต่อการ ใช้ชีวิตในปัจจุบันนะฮะเนาะในการดำรงชีวิตนะฮะขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับบ๊ายบาย